ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง LANZO Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสุ่ม กิจกรรมของหมาลมนะครับก็ซึ่ง ได้ทำการสุ่มไปแล้ว EP ที่แล้วนะครับผมเป็นการสุ่ม ก็ได้ตั๋วแล้วก็ดอกไม้นะ ก็คือเกลือๆอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะสุ่มอีก10 ครั้งนะครับผมว่าเราจะได้อะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นนี่ครับล่าเพลิง วาตะนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมีอยู่700นะครับผมจะกดสุ่มแค่10 ครั้งนะครับแล้วก็จะไปหาเก็บมาใหม่ให้ครบ500นะครับจะได้มาสุ่ม ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกดเลยนะแต่ผมจะกดแบบว่า10 ครั้งเลยนะครับไม่กดทีละครั้งนะทีละครั้งมันจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ เอาละครับผม1 2 3 10 ครั้ง ไป SR ตัว สวย ตัวเฮ้ย ดอกไม้ครับผม ตัว ดอกไม้ ดอกไม้ ตั๋วโอ้ ได้ตั๋วมา5 ใบครับท่านผู้ชม <laughs> ถามว่าเกลือไหมก็ ไม่เท่าไหร่นะครับยังโอเคครับผมยังโอเคอยู่นะครับได้ตั๋ว5 ใบ แล้วก็บวกกับในนี้ได้เป็น6 ใบพอดีนะครับ เอานะครับผม ตอนนี้ผมกำลังเก็บตั๋วนะครับดองตั๋ว ตอนนี้ดองได้27 ใบแล้วครับ ประมาณนี้ แล้วก็แถมอีก1เซตนะผมเป็นอันนี้นะฮะ เปิด26 อันนะครับ ไป เกลือ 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 <laughs> อ่ะรัวๆเลยอ่ะรัวๆรัวๆดูดิจะมีมาไหม เฮ้ยตัวใบนึง โอเคครับผม เฮ้ย ได้เฉย เดี๋ยวแคปแป๊บเดี๋ยวแคปแป๊บครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปทำการถ่ายคลิปสุ่มการ์ด SSR นะครับผม ก็ ขอสุ่มไปเพียงเท่านี้ก่อน โอเคผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ